แม่ไก่ไร้ Success นะครับ สามารถที่จะ กกลูกเองได้นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้เหยียบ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 โอ้โอ้โอ้ดุหน้าดู ดุหน้าดู นั่นครับ แม่ไก่ลงมาแล้วกับลูกหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือยังยังไม่ลงนะครับ ตรงเนี้ยพวกเนี้ยลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเอาลง นะครับ เป็นลักษณะเดียวกับเรื่องของไก่ธรรมชาติครับดู
ป้องกันลูกไก่ตายต้องจับเอามาแยกเลี้ยงต่างหากครับ ถึงอาจจะดูใจร้ายแต่เพื่อความอยู่รอดนะครับ อันนี้คือเป็นของลูกค้าสั่งนะครับ ผมก็จะเลี้ยงอนุบาลให้แข็งแรงก่อนให้เรียบร้อย จากนั้นค่อยส่งให้กับลูกค้าครับ หกเดือนก็ตัวโตเต็มวัยแล้วครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบพืชผักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเร่งแบบหัวอาหารก็แค่สี่เดือนตัวโตเต็มวัยเลยทันที
เตรียมส่งให้แล้วนะครับผมกงเรียบร้อย